อะไร <laughs> ต้องว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ที่แรกคิดว่าเป็นวง
เอาดีๆค่อยๆดี
เฮ้ย ใช่จริงด้วยอ่ะ
นั่นไงนั่นไง หลอกตัวเองอีกแล้ว ใครไม่หลอกแต่หลอกตัวเองครับอะไรไหมคะ
คิดว่า บาทาลิก้าค่ะ เฮ้ยที่แรกคิดว่าปั่นที่แรกคิดว่าไม่ใช่ ใช่ใช่ไหม
เก้าอี้ไฟฟ้าปั๊มคอ
ที่แรกคิดว่าปั่น <laughs> ไม่เคยเจอเยอะอ่ะไม่ใช่ เหมือนมาทาลิก้าแต่ไม่ใช่มาทาลิก้า วงมาอีกหนึ่งค่ะ แมทาลิก้าค่ะเก้าอี้ไฟฟ้าเลยตัวนี้ปั๊มคอชัดเจนแจมอุ้ย
เจอปั่นจนหลอน
เออจริง
งงใจ
แม่มามองอย่างนี้
เจอของออกก็บอกว่ามันไม่ออก
ไม่ใช่
โอ้ย
พอเจอพอเจอออก พอเจอออกก็คิดว่าใช่แต่มันไม่ใช่